สรุปแล้ว Winx Club The Magic is Back เข้าไทยหรือยัง และดูได้ที่ไหน ทำไมหลายคนถึงดูไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นเลยนะคะ Peepo Plus ที่ถือเป็นหัวแถวในการกระจายข่าวต่างๆเกี่ยวกับ Winx Club นะคะ ก็ต้องกราบขอโทษแฟนๆ Winx Club หลายคนนะคะ ที่รอ Winx Club อยู่ ก็อยากจะบอกข่าวที่ทำให้หลายคนเนี่ยน่าเสียดายแล้วก็หลายๆคนน่าจะเสียใจมากๆเลยนะคะ คือ Winx Club The Magic is Back หรือ Winx Club Reboot ของเราเนี่ยยังไม่เข้าประเทศไทยนะ ล่าสุดก็คืออยากจะลบคลิปทุกคลิปที่ปะถ่ายว่า Winx Club The Magic is Back พบกัน 2 ตุลาคมพร้อมพากย์ไทยออกทุกคลิปเลยคือแบบรู้สึกแย่มากๆ สืบเนื่องจากตอนนั้นนะคะ มันมีเพจแฟนคลับ Winx เนาะที่อัปเดตเรื่องราวของ Winx ต่างๆนะคะ ที่เขาได้ไปร่วมงานเกี่ยวกับอีเวนต์ Winx Club เนาะคือมันมีข่าวกระจายออกมาตั้งแต่แรกเลยว่าหนึ่งในภาษาที่ Winx Club จะมีเนี่ยมันมีพากย์ไทยด้วย แต่จนแล้วจนรอดนะคะ พากย์ไทยของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้มีข่าวเลยว่ามีใครเป็นคนพากย์นะคะ แล้วก็ไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีการโปรโมทอะไรใดๆซึ่งเราอ่ะมีลางสังหรณ์ว่า Winx Club อ่ะจะไม่เข้าไทยตั้งแต่สักพักแล้วอ่ะคือรู้สึกว่ามันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะที่ทำโดยค่ายเดียวกันอย่าง Mermaid Magic เนาะเรื่องนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เข้าไทยเลยนะ แล้ว Winx Club The Magic is Back ของเราล่ะจะเข้าไหม จนกระทั่งวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาจริงๆนะคะ ก็คือไม่เข้าไทยจ้า หลายคนเนี่ย DM มาหาพี่ Peepo Plus แบบแตกมากเลยว่าดูได้ไหมอะไรยังไงแล้วก็มีคอมเมนต์ใน TikTok YouTube ต่างๆ เลยว่าดูได้ที่ไหนอะไรยังไง ก็ต้องบอกนะคะว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยดูไม่ได้นะคะ แต่ในข่าวร้ายยังมีข่าวดีให้ทุกๆคนได้ฟังนะ เพราะว่าถ้าทุกๆคนเนี่ยทำวิธีนี้ทุกๆคนจะดู Winx Club The Magic is Back แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ แต่แค่ไม่มีพากย์ไทยกับซับไทยเท่านั้นเองนะคะ ก็ทุกๆคนเนี่ยเข้าไปที่การตั้งค่านี้เลยตามนี้นะคะถ้าเข้าไปที่หน้าบัญชีโปรไฟล์แล้วเนี่ยทุกๆคนจะสามารถกดเปลี่ยนภาษาได้ เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค้นหา Winx Club The Magic is Back ได้เลยค่ะ ทุกๆคนจะพบเลยนะคะ 13 ตอนแล้วก็ดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ เอาเป็นว่าใครอยากดู Winx Club The Magic is Back นะคะก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนเนาะ ส่วนของไทยเราเนี่ยจะเข้าไหม จะมีพากย์ไทยหรือเปล่า และจะเข้าเมื่อไหร่ เดี๋ยวพี่โป้เนี่ยจะไปตามข่าวกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็เอาข่าวมากระจายให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังกันแน่นอน แล้วก็สัญญานะคะว่าคราวหน้าเนี่ยจะกรองข่าวให้มากกว่านี้ เพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยไม่เกิดความเข้าใจผิดนะคะ Winx Club The Magic is Back ดูได้แล้ววันนี้ทาง Netflix ที่ไม่ใช่เซิร์ฟไทย ไม่มีพากย์ไทย แล้วก็ไม่มีซับไทยด้วย ไปดูแก้ขัดกันก่อนได้นะคะ